เก้าสิ่งที่คนรักแท้ไม่ทำกันค่ะ สิ่งที่หนึ่ง ก็คือไม่โกหก ไม่หลอกลวง แม้กระทั่งสิ่งเล็กๆน้อยๆไม่ปิดบังซึ่งกันและกันค่ะ ให้มีความจริงใจพูดตรงไปตรงมา มีอะไรก็ ให้คำปรึกษาเล่าสู่กันฟัง สิ่งที่สอง ไม่จู้จี้ขี้บ่น ให้ความเคารพ ให้ความ เชื่อมั่น ว่าคนรักของเรานั้นเป็นคนดี มีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน สิ่งที่สาม ไม่เปรียบเทียบ กับคนอื่น คู่รัก ไม่ชอบให้ มีการเปรียบเทียบกับคู่อื่นๆ การเปรียบเทียบจะทำให้ เหมือนเราไม่ได้สนใจ ให้มีความเชื่อว่าคู่รักเราเป็นคนดีที่สุด สิ่งที่สี่ ไม่ทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจซึ่งกันและกัน แม้กระทั่งคำพูดที่หยาบคายหรือไม่ให้เกียรติกัน ก็ไม่พูดทำร้ายกันนะคะ สิ่งที่ห้า ไม่ละเลย หาเวลา อยู่กับคนรัก ให้เวลาซึ่งกันและกัน สิ่งที่หก ไม่นินทาว่าร้าย ไม่ว่าคนรักเราจะเป็นยังไง ให้ มีความเชื่อว่าคนรักเรามีเหตุผล ที่เขาเป็นแบบนั้น แล้วก็ให้ยอมรับว่าที่เขาเป็นแบบนั้น ก็คือตัวเขา สิ่งที่เจ็ด ไม่ขี้ระแวง ให้ไว้เนื้อเชื่อใจกันไปไหนมาไหน ให้เชื่อว่าเขาไปทำงาน เขาไป ในสถานที่ที่ถูกต้อง ให้ไว้ใจเขา สิ่งที่แปด ไม่ทอดทิ้ง ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน อาจจะเป็นสถานการณ์ดีหรือไม่ดี ก็ให้ ก้าวข้ามผ่านพ้นไปด้วยกันให้ได้ค่ะ สุดท้าย ไม่เจ้าชู้ค่ะ คนรักที่เจ้าชู้ ก็คือคนรักที่ ไม่ซื่อสัตย์ ให้มีความมั่นคงในเรื่องของความรักซึ่งกันและกัน ไม่นอกใจกัน สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ ขอให้เพื่อนๆ ถ้าคนไหนที่มีคนรักที่ดีอยู่แล้ว ก็ให้ดูแลความรัก ให้เติมเต็มความรัก ให้เติมเต็มความสัมพันธ์ ใช้ชีวิตที่มีความสุขเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นค่ะ ดร.ดาร์ลิ้งเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ดร.ดาร์ลิ้งด้วยค่ะ รักทุกคนนะคะ